พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่านเฟซบุ๊กไลฟ์ประจำวันศุกร์ที่26สิงหาคม2559ในวันนี้ผมจะพูดในหัวข้ออดีตย้ายข้าราชการคนเดียวพ้นทางรัฐบาลตั้งประลัดกระทรวงกำลังถูกถอดถอนส่วนปัจจุบันจะย้ายใครพักงานใครไล่ใครก็ทำได้ ต่ำสบายโดยไม่มีความผิดนี่คือความจริงของประเทศไทยพี่น้องคงจะจำความได้นะครับรัฐบาลชุดที่แล้วได้มีการย้ายเลขาธิการสภาความมั่นคงไปดำรงตำแหน่งอื่นในตำแหน่งนี่นะครับที่เท่าเทียมกันก็ปรากฏว่าถูกวินิจฉัยให้พ้นทั้ง รัฐบาลต่อมาครับเมื่อมีการเปรียบเทียบว่าในอดีตก่อนหน้ารัฐบาลชุดที่แล้วก็มีการย้ายในลักษณะอย่างเดียวกันแต่ก็ไม่มีความผิดอะไรอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลรัฐมนตรี รัฐมนตรีสั่งการได้คนเดียวคือสั่งการปลัดกระทรวงดังนั้นครับนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีที่จะแต่งตั้งข้าราชการในระดับสิบขึ้นไปนั้นจะต้องเป็นมติคณะรัฐมนตรีแต่ว่าระบบเนี่ยนะครับที่มีการลุกล้ำกำเกินฝ่ายบริหารซึ่งต้องรับผิดชอบจากประชาชนในวันที่เป็นประชาธิไตยนั้น ไม่ได้มีภูมิต้านทานคุ้มกันอะไรท้ายที่สุดนี่นะครับการย้ายลักษณะเดียวกันไม่ได้เทียบกับคณะรัฐประหารทีนะครับก็ปรากฏว่ารัฐบาลหนึ่งก็ย้ายได้แต่อีกรัฐบาลหนึ่งย้ายได้แต่ต้องมีอันเป็นไปทั้งรัฐบาลต่อมาครับตำแหน่งที่กำลังเป็นปัญหาในปัจจุบันที่มีการพิจารณาเรื่องการถอดถอนย้อนหลัง กับพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการตั้งบลัดกระทรวงกลาโหมถ้าความไม่ง่ายครับภายหลังจากการยึดอำนาจ19กันยายนปี4ีได้มีการออกพระราชบัญญัติว่าด้วยกระทรวงกลาโหมเพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้ฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้ง ไปกำหนดตัวแม่ทัพนายกองผู้บัญชาการเหล่าทัพได้เพียงตามลำพังดังนั้นจึงออกแบบให้เป็นสภากลาโหมในการพิจารณาไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้บัญชาการฐานบกฐานเรือฐานอากาศผู้บัญชาการฐานสูงสุดและปลัดกระทรวงกลาหมโดยองค์ประชุมนั้นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาหมเป็นประธานถ้าไม่มีรัฐมนตรีช่วย ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซีกฝ่ายการเมืองคนเดียวมีประลัดกระทรวงมีผู้บัญชาการฐานสูงสุดและก็มีผู้บัญชาการเหล่าทัพสามผู้บัญชาการเหล่าทัพบ,บวกผู้บัญชาการฐานสูงสุดบวกประหลัดกระทรวงเป็นห้าถ้ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับไม่มีรัฐมนตรีช่วยก็เป็นหกเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อกฎหมายถูกออกแบบว่าตำแหน่งผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้การาทหารสูงสุดปหลัดกระทรวงกลาโหมต้องเป็นมติจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าฝ่ายการเมืองนั้นมีคนเดียวเท่านั้นดังนั้นครับก็มีการสแสวงจุดร่วมสวนจุดต่างกันนั่นก็คือว่าให้แต่ละเหล่าทัพเสนอใครก็เป็นไปตามนั้นซึ่งเนี่ยนะครับความจริงก็มีสิทธิ์ที่จะทักท้วงโหวตไม่เห็นด้วยกันก็ได้ และก็มีหลักการบริหารกันง่ายๆว่าซี่ของรัฐบาลก็เอาตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมไปคนเดียวเท่านั้นนี่คือแนวทางการปฏิบัติเพื่อไม่ให้ขัดกับพรบกระทรวงกลาโหมแต่ตำแหน่งพอบอสส,สตำแหน่งผู้บัาการฐานบกฐานเรือฐานอากาศนั้นฝ่ายการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกันไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต่างคนก็ประสานกัน นะครับแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนเพื่อไม่ผิดกฎหมายแต่เป็นที่รู้กันว่าปรัดกระทรวงนั้นจะต้องให้เป็นคนของรัฐบาลผู้ชาการฐานสูงสุดเนี่ยนะครับคนเก่าเสนอคนใหม่มาผู้ชาการทั้งสามเหล่าทัพเนี่ยนะครับก็เสนอคนใหม่มาดังนั้นครับแนวทางอันนี้ครับมันเป็นแนวทางของการลักษณะของการปรึกษาหารือกันแต่ในทางปฏิบัตินั้นเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดเมื่อถึงเวลาอาจจะมีปัญหากันบ้างกรณีของพลอากาศเอกสุคมพลสุวรรณทัศน์นั้นเนื่องจากว่าประหลัดกระทรวงเขาต้องการอีกคนหนึ่งก็เลยดึงเรื่องนะครับทั้งที่ตัวเองกําลังจะ,กะเกษียณเนะี่ยนะครับให้เกิดความล่าช้าเจ้ากระทรวงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นที่รู้กันว่าโคต้าอันเนี้ยนะครับในทางการปฏิบัติหลักแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ข้อกฎหมายปฏิบัติว่ากันเบกอย่างนั้นจะต้องเป็นคนกําหนดแต่ว่าเมื่อกฎหมายมันออกแบบนะครับการบิดพริ้วกันนะครับก็รักษามันระยาดก็ให้ปหลัดกระทรวงเนี่ยนะครับก็ดําเนินการเสนอแต่ว่าตัวรัฐมนตรีเองก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเหล่าทัพใดแต่เพื่อมให้บรรยากาศเกิดความกระเพื่อมเนี่ยนะครับคือหมายความว่าถ้ากองบัญชาการฐานบกเสนอมานี่นะครับรัฐมนตรี หรือว่าประหลัดกระทรวงสามารถเสนอคนอื่นไปก็ได้เพื่อให้เกิดมีการบวชลงมาติกันแต่ว่าแนวทางการปฏิบัติก็คือว่าเมื่อประลัดกระทรวงกละโหมกำลังกเกษียณเสนอคนใหม่ไม่ตรงกับรัฐมนตรีเนี่ยรัฐมนตรีเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอคนใหม่และที่สําคัญที่สุดก็คือว่าประหลัดกระทรวงคนที่กําลังจะพ้นไปนั้นดึงเรื่องให้เกิดความล่าช้า เมื่อรัฐมนตรีนำเรื่องนี้เนี่ยนะครับเข้าสู่ที่ประชุมสภากลาหมซึ่งเป็นองค์ประกอบเนี่ยนะครับของแม่ทัพสามเหล่าผู้บัญชาการทั้งสามเหล่าทัพผู้บัญชาการฐานสูงสุดประหลัดกระทรวงและรัฐมนตรีนั้นเสียงนี่นะครับก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาด4ีต่อหนึ่งเพราะว่าผู้บัญชาการฐานอากาศนั้นได้ลากิจไปต่างประเทศแปลว่าผู้บัญชาการฐานบกฐานเรือ ก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดภูมิใจาการฐานสูงสุดก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเป็นแนวปฏิบัติต่ตอๆกันมาเพื่อให้สอดคล้องกับทางกฎหมายเรื่องนี้ผมไม่เคยคาดคิดกันมาก่อนว่าทางคณะกรรมการปป,ปชจะนําเรื่องนี้มาถอดถอนพลอากาศเอกสุกํพลสุวรรณทัศน์ซึ่งถ้าใครฟังการชี้แจงในที่ประชุมสอนอชเมื่อวานนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพลอากาศเอกสุกํพล ได้ตอบเนี่ยนะครับอย่างทรณงองค์อาจอย่างชายชาติทหารอย่างตรงไปตรงมาที่สุดว่าไม่ได้กระทำความผิดกฎหมายอะไรและก็ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติว่าด้วยกระทรวงกลาโหมข้อบังคับของกระทรวงกลาโหมในทุกขั้นตอนเพราะว่านี่นะครับความเป็นรัฐมนตรีถ้าไม่สามารถสั่งการประหลัดกระทรวงกันได้เนี่ยรัฐมนตรีก็บริหาร กิจการในกระทรวงนั้นๆกันไม่ได้และที่สําคัญที่สุดก็คือว่าเป็นมติของผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมดเนี่ยนะครับยกเว้นประหลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งมีความเห็นแย้งกันในขนาดนั้นซึ่งมันไม่ควรที่จะนํามาเป็นประเด็นการถอดถอนย้อนหลังดูเหมือนว่าจะมีความแค้นฝังหุ่นกันมาจะด้วยเรื่องราวใดๆก็ตามแต่ผมเองก็เห็นว่านี่มันอายุติธรรมมากที่สุดพอมาวันนี้ครับ มาตรา44จะย้ายใครก็ได้มีสุสาน41เนี่ยนะครับซึ่งรัฐต้องจ่ายเงินเดือนเฉ,เฉลี่ยต่อวันประมาณวันละห0 0พันไปนั่งอยู่ที่อาคารกพอเก่ารวมคนที่มีศักยาภาพแต่ผู้มีอำนาจในปัจจุบันเห็นว่าคนเหล่านี้เป็นอีกพวกหนึ่งและก็เก็บไปดองเอาไว้เต็มกันไปหมด41 40 แทบจะเดินชนกันไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นจะออกคำสั่งไล่ออกใครหรือแม้กระทั่งพักงานใครก็ตามครอบจัก,กรวาลไม่มีอันเป็นไปเหมือนกับอดีตรัฐบาลชุดที่แล้วย้ายเนี่ยนะครับขค่าราชการ41คนเดียวเท่านั้นก็ปรากฏว่าต้องมีอันเป็นไปกันทั้งรัฐบาลและมีหน้ำซ้ำยังตามมาถอดถอนนะครับตามหลอกตามหลอนกันต่อ กับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลอากาศเอกสุกมพลสุวรรณทัศน์ผมเองก็ต้องให้กำลังใจกันว่านี่แหละครับชะตากรรมคนที่มาตามกระบวนการประชาธิปไตยมันนี่ครับสามารถทำอะไรได้เพียงแค่น้อยนิดผิดกับนี่นะครับมาจากกระบอกปืนมาจากการรัฐประหารหลายคนได้เห็นคํำสั่งมาตรา44เมื่อวานนี้ในการพักงานคุณชายสุขุมพันธ์บริพัตร และนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียรยุระพี่น้องลองติดตามดูคำสั่งนะครับจะเห็นได้ชัดว่าเป็นการตัดบัวที่เหลือเยื่อใหญ่ความจริงก็คือว่าให้คนที่ต้องถูกพักนั้นไม่ได้พ้นจากตำแหน่งเพียงแต่ว่าให้รองนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพลำดับที่หนึ่งรองนายกเทศมนตรีลำดับที่หนึ่งเป็นผู้รักษาการ ซึ่งทั้งสองคนนั่นเป็นคนของผู้ว่าและคนของนายกอยู่แล้วในทางปฏิบัตินี่นะครับคนเหล่านี้ก็สามารถบริหารราชการได้ตามปกติไม่ได้โดยใช้วิธีนีครับชักใยอยู่ข้างหลังถ้าใครคิดนะครับว่าคุณชายสุขุมพันธ์หรือแม้กระทั่งนายแพทย์เปรมศักดิ์ไม่สามารถจัดการอะไรกันได้นั้นก็มองในโลกสวยจนเกินไปไม่เป็นจริงในทางปฏิบัติเพราะนะครับ การพักและให้รองรักษาการรองก็เป็นคนของตัวเองนะครับมันก็เหมือนเนี่ยนะเจ้าตัวนั่งบริหารแต่เพียงแต่ว่าออกหน้ากันไม่ได้และก็สภาพการเนี่ยนะครับเหมือนกับการพักการในช่วงระหว่างปป,ปชีชช้มูลตามปกติและลองดูทุกคนทุกแห่งครับคนที่ถูกพักงานไปก็ยังเป็นคนที่บริหารชักใจกันแทบทั้งสิ้นนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงประเด็นต่อมาครับ เรื่องการใช้มาตรา44ที่ไมได้มีการนนะครับให้รถดับเพลิงนะครับที่หรือว่าเรือดับเพลิงหรือว่ารถหรูอะไรก็ตามนั้นซึ่งตากแดดตากฝนแล้วก็เกิดความเสียหายนั้นให้นำมาใช้งานนะครับโดยคำสั่งก็ระบุก,การชัดเจน mm. ผมเองก็เห็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับไม่ได้เป็นโทษเลยเพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่ารัฐได้จ่ายเงิน โดยเอาเงินภาษีอากรของประชาชนไปจ่ายแล้วแต่เพียงกลไกกติกาบางอย่างไม่สามารถเนี่ยนะครับนำสิ่งนั้นมาใช้ได้และยิ่งทิ้งวันเวลาไปเนี่ยนะครับก็หมดสภาพกันไปตามลําดับและมันก็จะสูญเปล่าเหมือนกับโฮฟเวลเหมือนกับบ่อบ,บําบัดน้ําเสียคลองด่านไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นคําสั่งที่มีคุณนะครับไม่ใช่ว่ามีโทษแต่เพียงอย่างเดียวมาตรา4 4แต่ว่าเอากันว่าเรื่องการบริหารราชการซึ่งพลเอกประยุทธ ถ้าเป็นนายกคนนอกนี่นะครับหรือเนี่ยนะครับตัดสินใจเปลี่ยนใจลงรับสมัครรับเลือกตั้งซึ่งผมเองว่าเส้นทางนี้ทางคงไม่ทำพอเป็นนายกคนนอกนี่นะครับไม่มีมาตรา44ไม่สามารถใช้อำนาจได้ตามอำเภอใจแบบนี้แล้วนะไม่ว่าเรื่องการให้สั่งการให้ใช้รถและเรือดับเพลิงซึ่งเป็นคดีความสาลดีกาก็พิภากษากันไปแล้ว แต่ยังนํารถออกมาใช้กันไม่ได้นะั้นแบบนี้ก็ทําไม่ได้โยกย้ายเนี่ยนะครับข้าราชการคนเดียวเขาก็ร้องศาลปกครองหรือจะฟ้องศาลร,รัฐธรรมนูญมีอันเป็นไปต้องพ้นทั้งรัฐบาลถ้ายึดแนวทางในอดีตกันมานั้นผมเองก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันจะเป็นทุกขลาภในวันข้างหน้าแต่มันชี้ให้เห็นอย่างหนึ่งว่าความตั้งใจ นะครับที่จะทําลายล้างกันไปนั้นไม่เคยหยุดและมีหน้ำซ้ำเนี่นะครับบรรดาสสที่เสนอเนี่ยนะครับกฎหมายกรณีสุดซอยเนี่ยซึ่งคุณวรชัยเหมะและคณะโดนรอบแรกไป40คนนั้นผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับคำว่าสุดซอยตอนเสนอนี่ไม่สุดซอยนะครับตอนเสนอเนี่ยคือการนิรโทษกรรมให้กับประชาชน แต่ว่าเอาขั้นตอนที่เสนอเลยผมเองก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นการก้าวล่วงการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแม้ว่าวันหนึ่งจะไปแก้ไขให้สุดซอยซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยแสดงจุดยืนอยู่แล้วผมเองก็เห็นว่าไม่ได้เป็นการกระทำความผิดเพราะเป็นอำนาจของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและมีหน้ำซ้ำนะครับต่อมา นะครับเขาก็ยุติเรื่องนี้ไม่มีกฎหมายฉบับนี้อีกต่อไปก็ปฏิบัติตามขั้นตอนทั้งวุฒธธิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่กลเกมมันไม่จบหรอกกลเกมก็คือว่านักการเมืองซึ่งนะครับฝ่ายที่ต้องการทำลายลางนั้นเขาต้องเดินให้ถึงเป้าหมายระยะเวลาปีครึ่งนั้นมันไม่ใช่เฉพาะ40คนแรก และตามกันไปจนครบร่วม300รกว่าคนนั่นแหละครับนั่นคือปลายทางอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นครับผมเองซึ่งไม่ได้มีความอินังขังขอบใดๆเพราะประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งภายใต้กติกาให้นายกคนนอกเข้ามาสู่อำนาจส่วนตัวนั้นนะครับได้ตัดสินใจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกันอยู่แลว้วแต่ผมเองไม่สามารถที่จะเห็นชะตากรรมของประเทศ เป็นเรื่องของการแก้แค้นทำลายล้างขาดหลักนิติรัฐและนิติธรรมความที่ว่าคสชไปเอาปฏิปักษ์ทางการเมืองเข้ามาทำหน้าที่ในการสออนคนเหล่านี้อยู่ในกระบวนการโค่นล้มรัฐบาลชุดที่มาจากการเลือกตั้งทั้งสิน้นแต่วันนี้เนี่ยนะครับคสชไปมอบดาบให้เขานะครับในการที่จะประหารฝ่ายตรงกันข้ามอย่างไรก็ได้ ผมเองก็เห็นบรรยากาศของประเทศแห่งการทำลายล้างอันนี้นั้นถ้าคิดเพียงแค่ว่าถ้าคนเหล่านี้เขาถูกจัดการหมดแล้วก็จะชนะอย่างสบายคิดผิดนะครับตอนไทยรักไทยถูกยุบร้อยสิบเอคนถูกตัดสิทธิ์ได้พักพลังประชาชนคนก็ยังเลือกเหมือนเดิมประชาชนถูกยุบร้อยเก้าถูกตัดสิทธิ์คนก็ยังเลือกพักเพื่อไทยเหมือนเดิมเช่นเดียวกันคราวนี้ครั ถ้าล้างกันในศูนย์พันร่วมสามร้อยกว่าคนก็จะมีคนใหม่เข้ามาแทนที่ประชาชนเนี่ยนะครับเขาจะจะต้องรู้ว่าเขาควรจะเลือกใครและมีความเป็นมากันอย่างไรล้างกันไม่มีวันหมดและเห็นได้ชัดว่าล้างมาสองรอบแล้วก็ไม่สำเร็จรอบที่สามจะคิดว่าสำเร็จอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับความสำเร็จมันอยู่ที่ความยุติธรรมผมมัก จะพูดเนี่ยนะครับแล้วก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าถ้ารัฐบาลนี้ต้องการให้คนลืมรัฐบาลเก่าหรือรัฐบาลในอดีตจะต้องทําดีมากกว่าเขาไม่ใช่ตามไปทําลายล้างนะครับตามไปใส่ร้ายใส่ความปฏิบัติการปิดช่องทางเขาทุกอย่างและตัวเองจะได้รับความนิยมความนิยมมันไม่เคยเกิดจากความทําลายล้างนะมันเกิดจากการสร้างผลงานที่เหนือกว่า พูดง่ายๆว่าที่บอกว่าผลงานที่เคยดีในอดีตนั้นยังเทียบไม่ได้เลยไอ้นั่นแหละครับจึงจะได้รับความรักจากประชาชนอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งชะตากรรมของพลอากาศเอกสุกํมพลสุวรรณทัศน์จะตามรอยอดีตนายกยิ่งลักหรือไม่น่าสนใจอย่างยิ่งแต่ถ้าแค้นฝังหุ่นต่อไอ้ชี้แจงดีอย่างไรไม่มีความหมายหรอครับ ส่วนสอสอสี่สิบคนเริ่มต้นนะครับที่เหลือก็อยากก่าคิดว่าจะรอดก็เป็นเส้นทางต่อไปกันอย่างไม่หยุดยั้ยงเพราะฉะนั้นครับชะตากรรมของประเทศไทยนั้นวันนี้ที่เราพยายามพูดคําว่าปรองดองสมานนืจัดผมไม่ต้องการบอกว่าดีเลวจะต้องรวมกันนะเพียงแต่ว่าทําให้บ้านเมืองนั้นมีหลักนิติรัฐนิติธรรมให้มันถูกต้องกติกาก็ปฏิบัติอย่างเสมอเหมือนกัน ถ้าเป็นอย่างนี้ครับบ้านเมืองก็จะร่มเย็นเป็นสุขอำนาจนี้ครับใช้อย่างไรกันก็ได้นะครับตบเท้าเข้าแถวแต่ไม่ได้หัวใจอะไรเขาเขาก็รอวันเวลาแห่งอิสรภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยิ่งกดขี่กันไปมากๆแล้วก็คิดว่านําพาสู่ชัยชนะแห่งการเป็นรัฐบาลอย่างไรเนี่ยนะครับถ้าต้องการจะสืบทอดอํานาจก็เป็นรัฐบาลได้อยู่แล้วนะครับจองไว้ล่วงหน้า250เสียงเนี่ย นะครับคนอื่นนะครับต้องสตาร์ทนับหนึ่งหมดตัวเองได้2 5 0เสียงอยู่ในมือเนี่ยไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่ากันยังไงแล้วถ้าพรรคการเมืองเนี่ยนะครับไปคนละทิศคนละทางยิ่งแล้วกันไปใหญ่ก็เสร็จโรงเรียนคอสอชอกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความที่จะทําให้บ้านเมืองเราเดินหน้ากันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนั้นผมยกตัวอย่างว่าสมัยรัฐบาลที่แล้วย้ายข้าราชการหนึ่งคนสารรัฐธรรมนูญชี้ให้พ้นทางรัฐบาล สั้งประลัดกระทรวงกลาโหมโดยมติของที่ประชุมสภากลาโหมยังถูกถอดถอนและก็รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับย้าย41กี่คนก็ได้40กี่คนก็ได้สั่งพักงานใครไล่ออกใครย้ายใครได้ทุกเวลาไม่เว้นวันหยุดราชการและในยามวิการนี่คือสิ่งเปรียบเทียบที่เห็นอย่างชัดเจนกันมากที่สุดว่าพวกหนึงก็ทำอะไรไม่ได้ แต่อีกพวกหนึ่งก็สำแดงให้เห็นว่าข้าพเจ้าก็ทําได้ทุกเรื่องอย่าถามหาความเป็นธรรมเลยครับเพราะความเป็นธรรมมันไม่มีอยู่จริงเหมือนกับกรณีมาตั้งข้อหาพวกผมว่าลม้ลมล้มล้างนะครับรัฐธรรมนูญปี50นะครับซึ่งพวกผมเสนอแนวความคิดเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี50แต่ว่าคนที่ล้มล้างรัฐธรรมนูญปี50ตัวจริงคือคสชปปอชอก็ยกย่องสรรเสริญเห็นไหมครับ แล้วก็หลายคนก็มาจากกลไกจากการยึดอำนาจอย่างชัดเจนแต่ว่าไม่อายที่จะตั้งข้อกล่าวหาว่าล้มล้างรัฐธรรมนูญปี50ซึ่งการล้มล้างคือการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา291เท่านั้นดังนั้นครับปปชก็มองเห็นว่าเรื่องนี้มันผิดทั้งที่ไม่สำเร็จไม่ได้แก้ไขจนกระทั่งนี้นะครับนำพาไปสู่สศรอขึ้นมาได้ แต่คนที่มาล้มล้างรัฐธรรมนูญปี50จริงๆคือคอสชปปชนี่นะครับไม่หือไม่อือน,นะครับนี่เป็นการแจ้งข้อกล่าวหาหลังจากการยึดอานาจยังไม่อับอายนะครับและโดยไม่สนใจว่าประชาชนเขามีความรู้สึกอย่างไรกล่าวหาว่าล้มล้างแต่คนล้มล้างจริงๆคือคอสชนั้นปปชนั้นไม่ดําเนินคดีแต่คนที่เสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี50โดยแนวทางสอร,รนั้น กลายเป็นความผิดในสายตาของปปชจนกระทั่งมาเรื่องการเสนอพรบรของวรชัยเหมะและพวกผมก็มองเห็นอย่างชัดเจนว่าอยู่กันในสภาพอย่างนี้นะครับถ้าใช้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยพลอากาศเอกสุกมพลไม่รอดหรอกแต่ถ้าใช้ความจริงความยุติธรรมซึ่งไม่รู้พวกท่านมีอยู่ยหรือไม่ซึ่งที่ผ่านมาผมยังไม่เคยเห็นนะแต่ว่าถ้าใช้มาตรฐานเดิมที่ผ่านมาพลอากาศเอกสุกมพลรอดยาก ทั้งที่ไม่ได้กระทําความผิด2ส,ส4 0คนนี้ก็จะรอดยากและก็ตามไปจนรบ300คนนี่คือความจริงของประเทศไทยพบกับเฟซบุ๊กไล v ์ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ